Ah, yeah. Haha. L O G. And we back once again for twenty eleven. Let's go. กลับมาอีกแล้ว It's me no flip don't trip เอาเห็นผู้สาวเต้นอยู่ในคลับข้อยก็อยากจะเข้าไปจีบ โอ้อยากไปบีบ โอ้ยโบแม่นะคอยโบได้ลามก แค่อยากเป็นคนพิเศษ คนนั้นนาทีได้จกเอาหัวใจ
เราเราจะสัมภาษณ์ใครนะครับ นักร้องครับ นักร้องเลย นี่นี่ครับเดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงครับมาชื่อว่าอะไรครับ ชื่อมิมี่นะครับมิมี่นี่มามาจากที่ไหนครับ อ๋อมาจากอำเภอวานอนนะครับอ๋อมาตั้งมาตั้งแต่เช้าเหรอครับ เออตีห้าแสดงตั้งแต่ตีห้าเลย เอาเหรอ มารอครับ อ๋อแล้วเล่นถึงตอนไหน แสดงว่าจะเล่นถึงประมาณสองทุ่มนะครับ คุ้มมากนะครับจะ แล้วมีมามากันกี่คนครับ เอาที่เห็นนะครับ เยอะนะครับ เยอะเลยทีมก็ได้ประมาณทีมเรือใหญ่ลำหนึ่งครับประมาณสี่สิบมากันเยอะมากนะครับ ยิงเล็กครับยิงเล็ก อ๋อยังเล็กนะครับ มาก็ประมาณ
เป็นลูกเรือด้วยเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ประมาณหกเจ็ดคนนะครับ น้องเขาต้องมีคิวไปร้องนะครับ ครับ ขอบน้องขอบคุณน้องมากครับ มาแล้วครับ นี่ครับ ทีมเรือโรงพยาบาลอากาศอำนวยครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันนะครับ กำลังกินข้าวเที่ยง อ่าทางนี้ดีกว่า ชื่อว่าอย่างเนาะครับ พจนาครับ พจนา เป็นทีมเรือของโรงพยาบาล โรงพยาบาลส่งเรือแข่งกี่ลำครับปีนี้สองลำเรืออะไรมั่งครับ โชคชัยนาวาครับ ชัยนาวาเป็นเรือรุ่นใหญ่ นับว่าเรืออะไรครับ เรือเทพีบุญชัย เทพีบุญชัย เป็นลำใหม่หรือลำเก่าครับเทพีบุญชัย ลำใหม่ครับ ลำใหม่ผมเห็นมีสองลำครับผม แล้วแข่งแข่งไปหรือยังครับ ยังครับ ทีมเทพีบุญชัยยัง มีคิวแข่งกับทีมไหนครับเทพีบุญชัย ทอง กัมพูชา สุรินทร์ทองจากวัดกลาง ปีแล้ว อ๋อครับ ครับ หาก่อนครับ ใช้เสียงเยอะครับ สงสัยลงไปเที่ยวแรกแล้วใช้เสียงเยอะไงครับ ความความมั่นใจปีนี้เป็นยังไงบ้าง สูงครับสูง ความมั่นใจสูงครับเราเราพายพายไปแล้วกี่เที่ยวครับปีนี้ พายไปแล้วหนึ่งเที่ยวครับ หนึ่งเที่ยวเจอกับทีมไหนครับ แหลมทอง แหลมทอง ผลปรากฏว่า
แพ้ครับ
แพ้ไปนะครับแพ้อย่างสูสีเนาะแล้วมีเนี่ยมีพายอีกไหมครับ
มั่นใจครับ
มีมี
เจอกับ
กับ สิทธิพร
เมื่อกี้ใช่ไหมครับ มั่นใจว่าจะชนะไหม ต้องชนะใช่ไหมครับ
เพราะว่าต้องชนะ
ต้องชนะ ถ้าไม่ชนะเนี่ย รอบนะครับผมเห็นการฟิตซ้อมแล้วโอกาสชนะสูงครับ ครับโอเคครับแล้วจะรีบจะจะไปแล้วเหรอครับ เราจะเราจะจะมาสัมภาษณ์นายนายแพทย์ของโรงโรงพยาบาลนะครับตรงนี้ครับ นายแพทย์ใหญ่โรงโรงพยาบาลครับ ช่วงนี้ก็พักรักษาตัวเองนะครับ นะครับ ดูครับไอ้เท้าเท้าขวาที่มีปัญหาเนี่ยเตะเมียนะครับช่วงแรก ครับ เตะเตะเมียแล้วไม่โดนครับไปโดนต้นเสานะครับก็เลยพักรับ รักษาตัว พักรับประทานอาหาร พักรักษาตัวประมาณสองเดือนครับช่วงนี้ก็เดินได้ครับ เดินได้แต่ก่อนสโลแกนของเขาจะบอกว่าผมรักครอบครัวครับแต่ครอบครัวไม่รักเขา ครับอันนี้ชื่ออะไรครับ เอา เอาชื่อเล่นครับ ชื่อเดียวนะครับ ชื่อเดียวนะครับอเดียวนี่ครับ เดียวแต่งงานนะครับ
มีลูกครับแต่ไม่มี
อาเดียวอาเดียวยังอาเดียวยังไม่แต่งงานนะครับแต่ว่ามีลูกแล้วสองนะครับเมียไม่มี อ่าฟังกันชัดๆเลยนะครับ
อืม
โอ้โหดาวไม่ลงแล้วลำบาก
อ่ะมามาเชียร์ทีมเรือไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
มาเชียร์ทีมคุณชัย
โอ้ครับ เขามาเชียร์ ดูครับดูซูมซูมไปตรงท้ายตรงตรงท้ายเรือครับ อ่าครับเห็นตัวหนังสือตรงนั้นไหมครับ ทีมเรือเทพพิบูลชัยครับนี่
หมอสั่งลุย
หมอสั่งลุยครับ อันนี้ครับถ้าทำงานโรงพยาบาลต้องมาเชียร์ทีมเรือนี้ครับเพราะ สามารถฟรีฟรีฝีพายก็จะมาจาก แพทย์พยาบาลอย่างเงี้ยครับที่มาพายเรือครับเรือหญิงก็จะเป็นพยาบาลนะครับทั้งหมด ถ้าผมไม่โกหกนะครับ อ่าครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูที่จุดปล่อยกันนะครับ มาแล้วเอาแล้ว เกมครับ นี่ครับเวทีที่ใช้ประกวดเทพีลุ่มน้ำยามตอนเย็นครับเดี๋ยวเราจะมาดูใกล้ๆกันครับ
โอ้
ครับ ครับสวัสดีครับกำลังทำอะไรกันอยู่ครับ กินข้าวครับแบ่งกัน กำลังกินข้าวนะครับ ผมจะไม่บอกว่า
กำลังปั้นอยู่ครับปั้นข้าวเหนียวกันอยู่
ผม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 ไม่รู้จักนะครับคนนี้คืออะไรแต่เขาบอกว่ากำลังกินข้าวนะครับถ้าผมดูแล้วข้าวข้าวในเม็ดสีแปลกๆนะครับสีแดงสีชมพู อันนี้ครับ
ข้าวกำครับ
ที่ประกวด ทีวีลุ่มน้ำยามตอนเย็นนะครับอันนี้ชื่ออะไรครับ
ต้องแนะนำชื่อเหรอ
ครับเพราะผมไม่รู้นะครับชื่ออะไรครับ
ภูเก็ต
ครุกิสครุกิสนะครับมาจากญี่ปุ่นนะครับชื่อนี้ครุกิสนะครับ ก็เป็น ฝ่ายนะครับที่ช่วยเตรียมสถานที่ในตอนเย็นและเป็นกรรมการด้วยไหมครับ
organize อย่างเดียว
เป็น organize Organize
ออกแบบออกแบบการประกวดทั้งหมด
อ๋อ Organize and Designer ครับอ่าครับแต่ว่าตอนเย็นนี้จะยิ่งใหญ่อลังการหรือเปล่าครับ
ครับเทียบเทียบกับเวทีนางสาวไทยครับ
ครับ
อืม
ต้องเราต้องมารอดูนะครับ นี่ครับ ส่วนนี้เนี่ยส่วนเวทีด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแคทวอล์กนะครับ
แคทวอล์กอ่า
แคทวอล์กนี่แปลภาษาไทยว่าอะไรครับ แมวเดินครับเน้นๆเลยนะครับ แมวเดินครับคืออย่างตอนแรกเราจะเอาแมวมาเดินก่อนนะครับ ก็คือทุกคนต้องมีแมวเดินจูงแมวมานะครับมาถึงมุมนี้แล้วก็เดินกลับขึ้นไปทางนู้นนะครับ
อืม
เวทีปีนี้ใหญ่มากนะครับ ตอนเย็นครับเราจะมาดูนี่ครับ
รู้สึกว่ามีการเก็บตัวด้วยนะครับ อยู่อนสนะครับเหมือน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 ประกวดนางงามนางงามนางสาวไทยครับ
อ๋อ ครับ
เก็บตัวด้วยนะครับ
โค้ชจากเขมรของเราครับ
เขาบอกว่ามีการทำกิจกรรมนะครับดูบุคลิกภาพปลูกต้นไม้ครับ ว่านางงามรักธรรมชาติแบบนี้นะครับผม
นะ
คุณอยากไปใช่ไหมครับผมรู้
ต้นไม้ ผมว่าแล้วต้นไม้ที่ที่ที่ประชาลังโรงเรียนอนสทำไมเยอะขึ้นนะครับ น้องๆกลุ่มนี้นะครับ ไปปลูกต้นไม้ที่นั่นนะครับ เป็นกิจกรรมพิเศษนะครับ ปลูกตอนกลางวันไม่ได้ครับ ต้องไปปลูกตอนเที่ยงคืนนะครับ อันนี้
ส่วนนี้เป็นส่วน ทีมงานจัดดอกไม้นะครับ
เอาละครับ ไม่ใช่ขายดอกไม้เหรอครับ
เพราะว่า เพราะขายขายด้วยครับ เพราะว่าเขาจะนับคะแนนจากจำนวนดอกไม้นะครับ เรามาดูกันใกล้ๆนะครับ
ตรงนี้เรา
ชื่อชื่ออะไรครับ
เราก็ปล่อย
นี่ไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับ ชื่อชื่ออะไรครับ
โอ้ยฉันเป็นเพื่อนเธอ ชื่อปุ้ยค่ะ
ปุ้ยเหรอครับ ครับตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
ตาไม่มึนเหรอเขาจะพูด
เพื่อที่จะใช้ในการประกวด Popular
อ๋อ Popular Vote แสดงว่า เขาเขาจะนับยังไงครับ ที่ได้รางวัล Popular Vote ครับเขานับนับยังไงครับ
หนึ่งดอก หนึ่งคะแนน
ดอกหนึ่งคะแนนนะครับ
แบบ
อยากได้คะแนนเยอะๆต้องจัดให้เขาหลายๆดอก
ดอกดอกละกี่บาทครับ ดอกละสิบ แล้วมีส่งพวก เอส เอ็ม เอส เข้ามาโหวตมีไหมครับ ไม่ไม่ไม่มีเนาะ เราเรานับคะแนนจากดอกไม้อย่างเดียว
อาจจะมีอาจจะมีกดไลค์ตาม เฟซบุ๊ก ก็ได้
อี เอ็ม เอสมา
ประมาณนั้นนะครับ
มีส่ง อี เอ็ม เอส นะครับ ส่ง อี เอ็ม เอส โหวตนะ เอาแบบเอาแบบพอพอกงด้วยไหมครับ จุดนี้ครับจุดที่ ขึ้นเวทีครับนางงามทุกคนต้องมาเดิน จากจุดนี้ครับ ก็บันไดก็เป็นบันไดรุ่นใหม่ครับ แต่ก่อนเราจะใช้ลิฟต์ในการขึ้นไปครับ แต่ว่าช่วงหลังๆมานะครับลิฟต์ลิฟต์เสียมีปัญหาเงี้ย เราก็ใช้ บันไดธรรมดาเดินขึ้นครับ
เดี๋ยวขอปล่อยมุกนะครับ อันนี้คือบันไดเลื่อนนะครับ
บันไดเลื่อน
เพราะว่ามันมันไม่ค่อยตรงนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนก่อนนะครับ บันไดเลื่อนนะครับ
มุกนี้ สั่งตรงมาจาก
โอ้เยี่ยมครับ
เขมรอ้าว
เอาใส่ส้นสูงขึ้นนะครับ
เดี๋ยวจะเลื่อนใหม่ก็เลยครับ
เลื่อนกลับเลยครับ
บันไดเลื่อนนะครับ
เพื่อความปลอดภัยนะครับอ่าครับผม
ฉันอยากนั่งรถเบนซ์หรือว่า บี เอ็ม W จะเอาคันใดก็ได้ baby it's all up to you คันจะไปกับข่อยจะจะเป็น V I P นั่นหมายความว่าข่อยจะดูแลและแค่จะเป็นอย่างดี เจ้าอยากได้อีหยัง Oh baby girl it's on me จะบ่ต้องสนเรื่องราคาเพราะว่าข่อยบ่ได้ขี้ถี่ฮะเจ้านั้นอาจบ่มักที่ข่อยนั้นเป็น bad boy และเจ้านั้นอาจบ่มักที่โตข่อยนั้นบ่จอยถึงเฮ็ดดีส่ำใดมันก็คงจะบ่ซอยแต่ข่อยบ่อยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวทำงานในตำแหน่งอะไรครับ
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ วันนี้มาทำหน้าที่อะไรครับตรงนี้
ก็ดูแลการปล่อยเรือ
การปล่อยเรือ